สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับช่อง ไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับ วันนี้มาดู แอล สี่สิบ ครับ นี่คันใหม่ล่าสุดครับ นี่ครับ วันนี้นะครับนี่ นี่โฉมใหม่นะครับนี่ สาขาคูโบต้า เมืองศรีสะเกษนะครับ แอล สี่สิบ หนึ่งแปด เอช พี นะครับ ตัวนี้รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ นะครับ นี่มารีวิวเลยนะครับ นี่ครับก็โรตารี่นะครับ ขนาด อ่า อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบห้า อี นี่นะครับ ครับโรตารี่ นี่รถคันใหม่ครับวันนี้เลย สดๆนะครับ นี่ครับกล่องตัวนี้กล่องเก็บเครื่องมือนะครับ นี่มีที่ชาร์จแบตอยู่นะครับนี่ นี่ครับ เป็นที่ชาร์จแบตนะครับ นี่ กันน้ำได้นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็มาอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้รถ คู่นะครับนี่ ใหม่ สวยจัดครับ พรุ่งนี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ผานโหนะครับ ใบยี่สิบหก ไม่ใช่ อ่าใบยี่สิบสองครับ นี่ครับพานพวนนะครับ พานพวนใบยี่สิบสองนะครับพาน พานหกใบยี่สิบสอง นี่ครับอุปกรณ์ครับ แอล สี่สิบ เอช พี นะครับ S S P นี่ครับ แหมสวยจัดนะครับ นี่ครับเดี๋ยว เปิดดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ อันดับแรก ครับ ครับรุ่นใหม่ก็จะมีนะครับนี่ เสริมตัวนี้มาครับนี่แล้วก็ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบขนาดสี่สิบแรงม้านะครับ นี่ สวยจัดนะครับ โอ้รถใหม่นะครับ แหม นี่ครับก็อยู่ด้านบนแล้วครับ ดูชั่วโมงกัน นี่ครับ ที่ เต่ากระต่ายนะครับ อันนี้เกียร์หลัก พี ที โอ เอ่อล็อกเบรก คลัตช์ครับแล้วก็ เบรก คันเร่งผ่านหน้า ผ่านหลัง ครับคันเร่งมือ แล้วก็ เดินหน้าถอยหลังนะครับ แต่ ไฟสูงไฟต่ำไฟผ่าหมากไฟเลี้ยวนะครับ นี่ นี่ครับกระจก แม่ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ